กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยโอเคครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mix Survey สุดหล่อนั่นเองนะครับ ทุกคนใครเห็นก็เขาบอกว่าผมหล่อตลอดนะครับ นี่หลงตัวเองตลอดในบ่าวนี้นี่ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะมาเล่น MP5 รัดยางนั่นเองนะครับ <laughs> ทุกคนรู้จักเปล่า MP5 รัดยางอ่ะผมบอกเลยว่า MP5 รัดยางเนี่ยโคตรสุดทุกคน คือแบบรูดขาปื๊ดรูดขาปื๊ดผมบอกเลยว่ามันจัดจัดเลยนะครับทุกคน MP5 เนี่ยผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ปืนที่ผมชอบอยู่แล้วนะถ้าทุกคนเห็นบ่อยๆนะครับสำหรับในช่องผมนะผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่โคตรมันถ้ายิ่งกดปุ่มย่องนั่งดักเนี่ยโคตรมันก็ไปอีกนะครับทุกคนสุดยอดโอเคครับและตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะเข้าปีใหม่อีกแล้วนะครับเป็นปีสองห้าหกแปดนั่นเองนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับในช่วงปีใหม่ก็ขอให้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะครับอยู่กับยงกับญาตินะครับส่วนผมเนี่ยก็จะเล่นเกมตลอดไปไงและเล่นเกมข้ามคืนเล่นเกมข้ามปีไม่ใช่นะครับผม และสำหรับ skin ในวันนี้นะครับ MP5 รัดยางของเรานะครับเป็น skin ที่เข้ามาใหม่เมื่อตอนอัปเดตซีซั่นเจ็ดนะครับและสำหรับใครที่อยากจะจัด skin เนี่ยก็ต้อง Gas Top Up เลยนะครับทุกคนนี่ทุกคนไปดูดิไปจัดได้เลยนะครับตามแบบนี้เลยนะทุกคนบอกได้เลยนะครับว่าโคตรถูกเลยนะครับทุกคนก็ไปจัดกันเยอะๆนะครับบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง Mix Survey สุดหล่อนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยก็ MP5 เราเนี่ยดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็จะสนุกแล้วก็มันแค่ไหนนะครับช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะเล่นชงๆหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยไปจัด iPad Air หก M ชิป เอ็ม ทู มานั่นเองนะครับทุกคนอืมขออวยหน่อยละกันนะครับซึ่งผมไม่เคยเล่นนะครับในไอพง iPad เนี่ยเล่นแต่ในโทรศัพท์อย่างเดียวนะแต่ก็จะพยายามฝึกไปเรื่อยๆนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเฮ้ยเสียเวลานะครับเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนบายโอเคครับเราก็อยู่กันในเกมแรกนะครับทุกคนเราเกิดตรงจุดปั๊มนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉีดยาแล้วก็วิ่งไปเลยดีกว่านะครับหรือไม่ก็ผมว่าจะฟาร์มตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลังแสงตรง safe ปั๊มเนี่ยเป็น safe จับเวลาแล้วนะครับหกสิบวิซึ่ง ถ้าเรามาเปิดเนี่ยก็อาจจะเสียเวลาหรือว่าอาจจะโดนชาร์จได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพราะว่าตีอื่นเนี่ยเขาก็น่าจะรู้แล้วว่าตรงปั๊มเนี่ยเป็น safe จับเวลานะครับ โอเคงั้นเราฟาร์มข้างในนี้ไปก่อนละกันนะ แล้วก็ค่อยวิ่งกันไปเด้อ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ฟาร์มกันเสร็จแล้วนะครับ ผมเห็นเพื่อนวิ่งกันไปโรงนา ผมว่าเราตามเพื่อนไปดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ สมมติว่าเผื่อเราโดนยิงตุยหรือว่ายิงน็อก แต่ถ้าตุยก็คือกลับล็อบบี้เลยไงคุณโนแต่ถ้ายิงยิงโดนน็อกอ่ะก็ยังพอเพื่อนมาช่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นตามเพื่อนกันไปก่อนนะ ไม่รู้เพื่อนไปไหนนะ เหมือนจะไปทำ quest ตรงโรงนานะครับ เพราะว่าโรงนาเนี่ยมี quest นะ ผมว่าผมวิ่งไปเรดาร์ดีกว่าครับทุกคนไปฟาร์มในเรดาร์ ตอนนี้ประตูหนึ่งนาทีสี่สิบวิเนี่ยก็ได้เปิดอีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นประตูกลางหรือเปล่านะ แต่ว่าความคิดผมในตอนนี้เนี่ยผมอยากจะไปนั่งดักในเรดาร์นะ แต่ผมคิดแล้วคิดอีก ผมว่ามันน่าจะเสียเวลา ผมว่าเราฟาร์มแล้วก็รอทิ้งช่วงสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปด้านในดีกว่า ตีเนียนไปด้านในนะครับ ผมว่าตอนนี้เนี่ยด้านในน่าจะเคลียร์นะครับทุกคน เพราะว่าเห็นเพื่อนวิ่งเข้าไปชิลจังเลยนะครับ ผมว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เดี๋ยวไปฟาร์มข้างในดีกว่าครับ เผื่อ safe เนี่ยก็ยังเปิดไม่หมดนะ เราจะได้ของดงของแดง เอ้าเพื่อนตายไปสองแล้วตอนนี้ เออ จะทำยังไงดี อ๋อเนี่ยบอทยิงมันอยู่ โอเค แต่ผมว่าผมตีเนียน ตีเนียนเข้าไปฝั่งแตกดีกว่า เดินเป็นบอทนะครับทุกคน เดินเป็นบอท พยายามเดินเป็นบอทไว้ ทำเนียน ทำเนียน ตีเนียนไว้ก่อน ตีเนียนไว้ก่อน ลองตีเนียนไว้ก่อนนะครับทุกคน ผมเสียวจังวะ โอ้ ตรงนี้มีสองศพ อืม สองศพ เอาระเบิดเช็ค เอาระเบิดเช็คก่อน เอาสตันเช็คอีกลูกหนึ่ง เห็นไหม โอเค อะไรวะขวามือเนี่ย ระแวงนะ จะมาดักเขาแต่เราก็ระแวงเหมือนกันนะ ปั๊บ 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 โอเค ตรงนี้เคลียร์ แต่ศพเนี่ยก็เยอะนะ ปิดประตูก่อนนะครับทุกคน กดไม่ติด ชงนะครับ ผมบอกเลยโคตรชง ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ เรื่องในแพทเนี่ยต้องทิ้งระยะสักพักหนึ่งมั้ง กว่าจะเข้าไม้เข้ามือ โอ้ เพื่อนคนนี้ฟาร์มชิลเลย เดี๋ยวเรา โอ้ ตรงนี้สอง สองศพ อืม มันดักอยู่ไหมวะ ผมว่าต้องดักอยู่แหละ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ย เพราะว่าเพื่อนเนี่ยยิง ยิงตุยไปหนึ่งไง ผมรู้สึกว่าเพื่อนยิงตุยไปหนึ่งด้วย ไหน เรามาดู safe ซิ โอ้ ก๊อกแก๊กยังไม่เปิดนะครับ safe ตรงกลางยังไม่เปิด นี่พอหมุนหมุนเนี่ยมีใครจะยิงหัวปะเนี่ย เดี๋ยวเราเปิด safe กันก่อนนะครับทุกคน ก็แก๊ก ก็แก๊ก ขอลุ้นหน่อยได้ไหมครับพี่ ขอลุ้นหน่อยได้ไหมครับ เริ่มต้นซีซั่นอ่ะ ขอของแดงสักชิ้นได้ไหม สี่ช่องอย่างนี้ โอ้โห สวยงามครับทุกคน ได้ของแดงมาแล้วนะครับ ได้เจอกันอะไรวะข้างหน้าเนี่ย อะไรวะ น่าจะบอทมั้ง บอทหรือเปล่าวะ บอทหรือเปล่าเปลี่ยนปืนก่อนเอาลูกซองดีกว่า เฮ้ยเอาอืมเรียบร้อยแทนที่จะเอาปืนกลด้านไปเอาลูกซองหนักแล้วไอ Mix Survey ไม่เป็นไรนะครับได้แจกันมาหนึ่งชิ้นก็คุ้มแล้วนะครับเซ็ตสามหมื่นต้นๆเองนะครับแค่แม็กแม็กอย่างเดียวมั้งที่ที่แพงที่สุดอะผมว่าอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเราได้แจกันมาเราก็คุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมใหม่กันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเลย let's go นี่ผมบอกเลยว่า MP5 รัดยางในเกมนี้นะแต่งโคตรเต็มเลยครับทุกคนมีเก็บทรงเก็บเสียงด้วยใครยิงได้นี่บอกเลยว่าแซ่บแซ่บ โอเคเราไปดูกันในเกมเลยนะครับทุกคนไปโอเคครับเราเกิดตรงจุดนี้นะครับทุกคนก็ฉีดยาวิ่ง กินยาแก้ปวด เราก็ let's go อ่าประตูฝั่งแตกเลยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยจะมีเกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ก็ต้องระวังไว้นะครับตอนนี้เนี่ยผมไม่กลัวอะไรนะครับกลัวไอ้ฝั่งเรดาร์กับฝั่งปั๊มมาวิ่งมาแล้วก็จะมายิงเรานะ โอเคเรารอดแล้วครับรอดปลอดภัยแล้วตอนนี้เพื่อนเราเปิดประตูเรียบร้อยนะเรามาฟาร์มในลิ้นชักกันก่อนละกันนะเผื่อได้ซีดงซีดีไม่มีเลยครับซีดงซีดีมีแต่ของม่วงกับผงซักฟอกนั่นเองนะครับทุกคน ปิดประตูก่อนเพื่อนเข้ามาก็ไม่ปิดประตูนี่ถ้าใครมาย่องมายิงหลังเราเนี่ยเรียบร้อยเลยนะเนี่ย ผมบอกก่อนเลย อืมอะไรมาวะ เราแหวงแล้วนะเราแหวงแล้วนะอะไรเนี่ย อ๋อไอเหลือง ไอเหลืองนี่น่ากลัวนะครับทุกคนใครเดินก็ระวังดีๆนะยิ่งแปดหมื่นนะผมบอกว่ามันโซยหนุ่มน้าแน่นอนนะครับทุกคน มันหนุ่มน้าจนตายอะผมบอกเลยยิ่งบอทบอสในคลังแสงเนี่ยในในในไฮรูทอะ มันจะหนุ่มน้าทุกคนแน่นอนยิ่งบอทลูกซองผมบอกเลยแป๊บเดียวตุยตอนนี้เนี่ยประตูใกล้ปลดล็อกแล้วแต่ผมปา smoke ไล่บอทก่อนนะครับแหมบอทมันนี่เรานะบอทมาต่อยวิ่งอย่างเดียว วิ่งเข้า safe หน้าก่อนเข้า safe หน้าก่อน safe หน้านี้ต้องมีของแดง ชัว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 ของแดงชัวชัว มาแล้วโอ้โห ไม่มีอะไรละมีของม่วง อืมเซ็งจัด เก็บครับเก็บเก็บเก็บให้หมดของม่วงของม่วงก็ดูอย่าดูถูกของแบบนี้ขยุงขยะอย่าดูถูกแพงเหมือนกันนะครับ มันราคาน้อยก็จริงแต่แพงเหมือนกันเดี๋ยววิ่งไปเปิด safe ล่างก่อนละกัน จังหวะนี้ต้องอยู่ตรงข้างล่างแน่นอนเลยนะครับ ดูดิมีหรือเปล่า โอ้ไม่มีแล้วม่วงตังม่วงโอ้จบจบจบอดครับอด เดี๋ยวมาเปิดการ์ดฟ้าดีกว่าเราเหมาให้หมดเลยนะ safe นี่ เราไม่ต้องแบ่งนะไม่ใช่เพื่อนเรานะเราไม่รู้จักเฮ้ย อย่า อย่านะอย่านะอย่านะจะหนมน้านะบอกเลยหนมน้าแน่นอน อย่าขโมย safe นะอย่านะ อืมการ์ดฟ้านี่แหละต้องมี มีแน่นอนสองชิ้นอย่างนี้ ของทองมีอือหือของทองทองชิ้น what the fuck เลยเชื่อเลย เกมฮัลโหล การ์ดฟ้าเลยนะครับ ช่วย drop ของเล็ก ไอ้ทุกคนเห็นป่ะไอ้ขวามือนั่งเงียบอยู่นะ ดูดิ มันเนียนเข้ามา ช่วงนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่เยอะนะครับผู้เล่นใหม่เยอะทุกคนก็ต้องระวังด้วยนะผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้นะครับว่าเอ่ออันนี้ของใครอันนี้ของใครนะเขาไม่ค่อยสนใจนะ เนี่ยพอให้แล้วไม่เอาในของทองเนี่ยยกนิ้วให้แหม นี่ใจดีเหรอ เอา แล้วเบอร์สี่ตุยไปแล้วครับตอนนี้เรียบร้อย มันแปลว่ามีคนมาแล้วนะครับงั้นต้องระวังตัวให้มากขึ้นตอนนี้ผมมาเปิดเอ่อเล้าล่างอีกนะครับเรามีกุญแจนะเราเหมาเซฟให้หมดเลยเหมาตู้เหมาตู้ เซฟนี้แหละ ผมว่ามีลุ้น ไม่ลุ้นละ ไม่ลุ้นละ อย่างว่าครับสามหมื่นแต่ถ้าเกมได้ยินเสียงผมนะขอร้องแหละปรับ rate drop เกมให้ดีๆหน่อยครับผมเชื่อครับถ้าปรับ rate drop เกมดีเมื่อไหร่เนี่ยคนเล่นเยอะแน่นอนครับเชื่อผมโอเคครับเรามาเปิดก๊อกแก๊กต่อดีกว่า เราบอกแล้วว่าเราเหมาเซฟทุกเซฟเราเหมาตู้เหมาตู้ ก๊อกแก๊กนี่แหละชัวร์ นี่พิมพ์บอกเพื่อนก่อนว่าให้คุ้มกันให้ด้วยเพราะว่า <laughs> หนึ่งนาทีเนี่ยตอนนี้มีนั่งดักครับ ฝั่งหนึ่งนาทีเนียนเข้ามาไหนขอลุ้นหน่อยมีลุ้นแน่นอนครับทุกคนเซฟนี่ระดับเซฟก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอือหือแก๊กก๊อกเลยไอ้ซ่ายอมใจจริงๆกับบอทเนี่ยมันยิงเออเฮ้ย เฮ้กูเห็นมึงแล้วนะไอ้บ่าว มึงทำอะไร หืม เห็นมึงแล้วนะกูวิ่งใส่เลยแล้วกูไม่สนใจแล้วจังหวะนี้มึงโดนลูดกูแน่ หายสองไปหมดตี้ครับมีสองตัวนะครับผมเอาเอาเอา โอ้เซตดีนะคนดู เซตดีจัดเซตใหญ่ด้วยคนดู ปืนโคตรดี ตอนนี้เนี่ยไอ้สองคนนั้นน่ะพลาดแล้วไอ้สองบ่าวนั่นน่ะ มันเข้ามาแล้วมันเปิดประตูแล้วก็ย่องนะสงสัยน่าจะ ไม่รู้นะว่าผมอยู่ตรงนั้น หวานเจี๊ยบ ตอนนี้หนึ่งนาทีก็ยังมีนะครับหนึ่งนาทีเนี่ยเป็นคนละตี้กันนะแต่ตอนนี้ผมขอทำแผลก่อนละกันนะครับทุกคนผมไม่รู้นะว่าเพื่อนรู้แล้วหรือยังนะว่าฝั่งนั้นไอ้ฝั่งนั้นนะมีมีคนเข้ามานะตอนนี้ก็พิมพ์บอกเพื่อนแล้วนะครับแล้วก็ mark ให้เพื่อนด้วยนะต้องให้เพื่อนระวังตัวไว้นะเผื่อตุยนะผมน่าผมว่าเพื่อนน่าจะไม่รู้นะครับน่าจะไม่รู้ไหนน้องบ่าวพี่ขอดูของหน่อยสิพี่ขอกดปุ่มย่องก่อนนะ แกโดน เอ็ม พี ไฟ แล้วยางพี่ไปแล้วเจ็บจี๊ดไปเลยเลยโอ้ลิกดีโอ้เซด้าก็ดู มียูซาร์ เอ็ม เค ด้วยหมวกสี่หูฟังคอมมานเดอร์ โอ้ลิกดีครับกระเป๋าใหญ่เสร็จโจรเสร็จโจร โอ้ เกมนี้เนี่ยใช้ได้ครับคุ้มแหละคุ้มละ เอ็ม พี ไฟว์ กระบอกเดียวเซตสามหมื่นออกเป็นแสนนะครับผม เยี่ยม ถือว่าภารกิจลุล่วงไปด้วยดี แต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องระวังหนึ่งนาทีอยู่ดีนะครับ อันตรายนะ เผลอๆเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ออกเนี่ยก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับว่าเรารวยแล้วนะ อืม เผลอๆเนี่ยเกมอาจจะพลิกได้นะครับ คือไม่รอดนั่นเองนะครับทุกคน โอเค อย่างวันนี้เดี๋ยวผมขอดูของสองคนนี้ก่อนละกันนะ เพื่อนเดี๋ยวมึงอย่าขโมยของกูนะ โอ้ น้องบ่าวคนนี้นอนในดูหนัดเลยนี่ โอ้ เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ บัตเทิล โอ้หลิกใช้ได้หลิกใช้ได้ อะไรมาอีกวะเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะมี enemy สเฮด enemy สฮอด มีคนมานะครับ ตีเขาหรือเปล่าวะ เอออืม เฮียผมเกือบตายทุกคน ดีนะเป็นเกาะห้า ถ้าไม่ใช่เกาะห้าผมตุยไปแล้วนะเมื่อกี้ จะยิงเขาเข้าหน้าพอดีนะครับ อือหือ เจ็บจัด เจ็บจัด จังหวะนี้เจ็บจัด เดี๋ยวขอทำแผลก่อนครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยทำแผลเสร็จแล้วนะ เรามาเก็บของน้องบ่าวคนนี้ต่อละกันนะครับ ผมนี่โคตรชิลเลยก็ดู ฝั่งหนึ่งนาทีก็มีแต่ไม่กลัวอะไรเลย ไม่กลัวหัวจะหลุดเลย เดี๋ยวเก็บเก็บมาก่อนนะ อืม เอ็ม โฟร์ เนี่ยผมจะไม่เอากลับนะครับ ผมจะถอดแต่ของแต่งนั่นเองนะครับผม เพราะว่า เอ็ม เค เนี่ยก็แพงเอาเรื่องอยู่นะทุกคน ไหนดูดิในหลีกมีอะไรมั่ง อันนี้ผู้เล่นใหม่นะ โอเคครับ ตอนนี้เก็บของเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปตรงกระเป๋าใหญ่ก่อนนะ แล้วก็ เหมือนเพื่อนจะให้เราไปช่วยนะครับ ฝั่งหนึ่งนาทีเนี่ย เนี่ยเขากดขอกำลังเสริมอีกแล้ว ผมว่าเราต้องไปเล่นก่อนนะครับ ถ้าไม่เล่นเนี่ยก็คงไม่จบง่ายๆนะ เก็บของไประแวงไปนะครับทุกคน เอ้ยทุกคน เอ้ยคนดู โอ้เป็นไรเนี่ยกูลิ้นฟังหมดแล้ว เฮีย โอเค เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับทุกคน ไป อ่า อ้าว ชี้ให้แล้ว เบอร์สามตุยไปแล้ว เพื่อนคนนั้นเขายิงได้ไหมวะ เออ ไม่รู้เพื่อนเบอร์สองนั้นยิงได้ไหมนะ ผมว่า น่าจะไม่ใช่นะ เดี๋ยวดูก่อนที่เขายิงได้หรือเปล่า โอ้เก็บของชิวเลยนะครับพี่ พี่ไม่กลัวอะไรเลยเหรอครับ พี่ไม่กลัวหัวจะหลุดเหรอครับพี่ ไหนเรามาหาตัวที่มันทำเพื่อนเราดีกว่า เดี๋ยวเอาสตันเช็คก่อนนะครับทุกคน พาไป พาไป อ่า เนี่ย สตันขึ้นแล้วนะครับ เมื่อกี้ เสียงอยู่ตรงใต้บันไดฝั่งหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาระเบิดเล่นระเบิดก่อนนะครับ เล่นระเบิดก่อน ปาไปก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ย มือก็สั่นเหลือเกินกูเนี่ย อืม เรียบร้อยครับ ตุย น่าจะหมดแล้วนะครับ หรือว่ายังไม่หมดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องระวังตัวไว้ก่อนนะ อันตรายนะครับ อันตราย เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อนครับว่า เก็บ เลย เดี๋ยวเราเก็บของกันก่อน เคลียร์ของกันก่อนนะครับ อืม เอ้ตอนนี้เนี่ยมีเสียงฝั่งแตกเข้ามานะครับ มีคนมานะ มีคนเนียน มีคนเนียน ปุ่มย่องทำงานนะครับ จังหวะนี้วางกระเป๋าก่อนตัวหนัก เผื่อจะต้องวิ่งเล่นนะครับทุกคน ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวเอาทีสามปลาให้มันกินก่อนละกัน ที่แน่ ปลาสตันอีกลูกนึง เรียบร้อย อ้าว เพื่อนกูไปเลย จบ เดี๋ยวผมคนเดียว ทีนี้จะเก็บของเพื่อนยังไง ไอ้อะไรกัน โอเค เดี๋ยวผมขอ reset ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอ reset ตัวก่อน ไม่รู้หมดยังนะ อันตรายจังเหลือคนเดียวแบบนี้เนี่ย เราอาจจะตุยเย่ได้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวมาเก็บของตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องปิดประตูก่อนนะครับทุกคน ไหนดูซิแกมีปืนอะไร เอ ซี อี นะครับ แล้วก็ปืน อ๋อ ตัวนี้ไง ยิงเพื่อนเราที่เล่นสไน อืม อ๋อ มีของทองซะด้วย เสร็จโจรอย่างนี้ ผมว่าผมขอเพิ่มความเร็วดีกว่านะครับทุกคน ขออนุญาตเร่ง speed นะครับ เพราะว่าเก็บของยาวๆเลยนะครับ จังหวะนี้ โอเค ตอนนี้เก็บเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสับสวิตช์นะครับ วางกระเป๋าก่อน ตัวหนักมากเลย ไอตัวใต้บันไดฝั่งหนึ่งนาทีอ่ะ มันไปขโมยของในห้องการ์ดฟ้าผมด้วย ของทองอ่ะ แล้วเพื่อนก็มีแบตเตอรี่หกช่องเก็บไม่ได้แล้วนะครับ ผมว่าเราแต่ของแต่งปืนที่สำคัญสำคัญมาให้เพื่อนละกันนะ ก็ดีกว่าไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปสับสวิตช์กันเลยนะครับทุกคน สำหรับใครเล่นคลังแสงนะครับ พยายามนอนตรงมุมนี้นะตรงบันไดนะครับ อ่าเหมือนเหมือนสมมติว่าใครปาระเบิดเนี่ย ก็จะปาไม่โดนนะครับทุกคน อืม โอเค เกมนี้เนี่ยเราออกเยอะอยู่นะครับทุกคน คุ้มเลย MP5 ก็บอกเดียว อืม หวานเจี๊ยบเซตดีจัดห้าแสนเจ็ดนะครับทุกคน อิ่มอิ่ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณครับอ่าทุยขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนก็โคตรสนุกเลยนะครับสำหรับ MP5 รัดยางของผมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็เป็น MPX รัดยางนะเพราะคนดูเนี่ยขอมานะครับว่าพี่ครับเล่น MPX ให้ผมดูหน่อย ผมก็จัดให้ได้ครับงั้นคลิปหน้าเนี่ยก็เป็น MPX รัดยางนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย ตรงนี้จะมีคนหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยมีเสียงวิ่งบนห้อง safe มีคนมีคนเพื่อนมีคน มีคนมีคน ก็อย่าหนังดักนะครับผมพี่เบ้าผมก็หนังดักได้ไหม ผมก็ดักดูดก้าผีนี่ผมรอผีลงมาเลยนี่เออ เอ้ยเอ้ยแม่งดักกูกลับเฉยไอ้สัตว์